แม้ลิเวอร์พูลจะเชี่ยวชาญเรื่องโกงตายยิงประตูนาทีบาป หากแต่ไม่มีครั้งไหนจะลุ้นระทึก และต้องใช้คำว่าโอกาสสุดท้ายแบบสุดท้ายจริงๆเท่าครั้งนี้ครับ เอาล่ะย้อนกลับไปเกมระหว่าง Nottingham Forest กับลิเวอร์พูลเมื่อคืน ตลอด เก้าสิบ นาทีที่ซิตี้กราวเต็มไปด้วยความอึดอัด ทีมเยือนเกมรุกโคตรตันเจาะยังไงก็ยิงไม่เข้า ขณะเดียวกันเจ้าบ้านใช่ว่าจะไม่มีโอกาส Forest สวนมาแต่ละช็อตนี่จัดว่าน่ากลัวแต่ก็ไร้ความเฉียบคมเช่นกัน หันมองนาฬิกาเดินทางเข้าสู่ช่วงท้ายเกม เวลาก็ยิ่งนับถอยหลังลงเรื่อยๆ และแม้แมตช์นี้จะทดเจ็บนานกว่า แปด นาที แต่สำหรับลิเวอร์พูล แปด นาทีนั้น ให้ความรู้สึกหมดลงไปอย่างรวดเร็ว ตัดภาพไปฝั่งเดอะค็อปต่อให้ในใจยังหวังลึกๆ แต่เมื่อเกมเข้าสู่นาทีสุดท้ายของการทดเจ็บ เชื่อว่าแฟนบอลไม่น้อยเริ่มทำใจกันแล้วครับ การเสมอได้หนึ่งแต้มเกมแบบนี้เสียหายมากๆ อย่างไรก็ตามในเมื่อเวลายังไม่หมด การถอดใจยอมแพ้ไม่ใช่วิสัยของทีมทีมนี้ซะหน่อย ทุกอย่างเริ่มต้นเมื่อลิเวอร์พูลได้เตะมุมนาที เก้าสิบบวกเก้า ผู้ตัดสินพาวเทียนี่ให้โอกาสทีมเยือนครั้งสุดท้าย บอลจากโซบอสไลน์ถูกเปิดเข้าไปลุ้นในกรอบเขตโทษ ถึงตรงนี้บอลไปเข้าทางนักเตะนอตติงแฮมฟอเรสต์มองผิวเผิน play ดังกล่าวเหมือนจะหมดหวังแล้วครับ คือถ้าพ้นจังหวะอันตรายหน้าประตูเจ้าบ้าน เทียนี่เตรียมยกนกหวีดขึ้นมาเป่าจบเกมแน่ๆ ทว่าช็อตสำคัญอยู่ตรงนี้ล่ะ แม้นาทีสุดท้ายบอลจะอยู่ในการครอบครองของเจ้าถิ่น แต่วาตารุเอนโดยังคงไล่บี้กัดไม่ปล่อยจนไปตัดเกมกลับมาได้ เพลย์ต่อเนื่องแม็กอลิสเตอร์จัดการรับช่วงต่อ มิดฟิลด์ฟ้าขาววนหนึ่งจังหวะเงยหน้ามองเป้าหมาย ก่อนจะบรรจงชิปย้อยๆ ข้ามแนวรับฟอเรสต์ไปยังจุดนัดพบ วินาทีนั้นแหละที่ดาวินนูนเยสปรากฏตัว ใช่ครับ จู่ๆหมอนี่โผล่ขึ้นมาโขกประตูชัยนาทีบาปลิเวอร์พูลโกงตายนาที เก้าสิบเก้า โดยสไตรเกอร์หมายเลขเก้า พวกเขาเปลี่ยนจาก หนึ่ง เป็น สาม คะแนน ชนิดใช้โอกาสครั้งสุดท้ายแบบหยดสุดท้ายจริงๆ แล้วโมเมนต์ต่อจากนั้นก็อย่างที่เห็น นักเตะรวมถึงแฟนบอลลิเวอร์พูลคลุ้มคลั่งไปแล้ว นึกภาพนูนเยสวิ่งไปแหกปากหวดป้ายโฆษณาข้างสนาม อารมณ์ร่วมนี่โคตรสุดขนาดไหน ประเด็นคือลูกยิงนาทีบาปเมื่อคืนส่งให้ดาวินนูนเยสซัดไปแล้ว สิบสี่ ประตูกับอีก สิบเอ็ด แอสซิสต์โดยตัวเลขสถิติดังกล่าวบ่งบอกชัดเจนว่านี่คือกองหน้าตัวอันตรายที่ทีมจะขาดไม่ได้ครับ ถึงตรงนี้นอกจากสไตรเกอร์รุกไกวอีกสองคนสำคัญที่ต้องให้เครดิตไม่แพ้กัน คือวาตารุเอนโดผู้ตามไปปั๊มบอลจนกลายเป็นจุดเริ่มต้นของ play และอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์ที่เปิดบอลไปเข้าหัวนูนเยสพอดีเป๊ะ ผมรู้ว่ามันคือโอกาสเดียวที่เหลือ เพราะเกมเดินหน้าเข้าสู่นาทีสุดท้ายแล้ว ผมแค่ต้องพยายามเปิดบอลเข้าไปในเขตโทษให้ดีที่สุด แล้วก็อย่างที่เห็นดาวินอยู่ตรงนั้น เขาจัดการส่งบอลเข้าประตู แม็กอลิสเตอร์กล่าวหลังจบเกม ตัดกลับมาที่นูนเยส จะว่าไปหมอนี่นี่ super sub ของแท้เลยครับ เขาเริ่มเกมนี้ในฐานะตัวสำรอง ถูกส่งลงสนามนาที หกสิบ และช่วงเวลาคับขันที่ทีมต้องการใครสักคน ดาวินก็แสดงให้เห็นอีกครั้งว่าเขาคือคนคนนั้น อีกอย่างที่ทำให้นูนเยสสะใจเป็นพิเศษ คือหลังถูกเปลี่ยนลงสนามต้นครึ่งหลัง เจ้าตัวก็โดนแฟนเจ้าถิ่นปั่นประสาท ด้วยการร้องเพลงแซวเปรียบเทียบกับแอนดี้แคโรแทบทุกครั้งที่สัมผัสบอล โดยหลังเกมเยอร์เกนคล็อปกล่าวว่าเป็นผมคงไม่ทำแบบนั้น ผมจะไม่มีวันยั่วโมโหดาร์วินเด็ดขาด ก็อย่างที่คล็อปบอกเลยครับด้วยความที่นูนเยสเป็นนักเตะสายคอนเทนต์ แถมเจ้าตัวมักโดนแฟนคู่แข่งหยิบไปล้อเป็นนิวแคโรอยู่บ่อยๆ หลายต่อหลายแมตช์แฟนบอลเจ้าถิ่นจึงเลือกล็อกเป้าปั่นประสาทกองหน้าลิเวอร์พูลโดยเฉพาะ หากแต่บทสรุปตอนจบมักลงเอยที่นูนเยสโผล่มายิงกลบให้เสียงโฮฮาค่อยๆเงียบลง กล่าวคือนอกจากเพลงล้อเลียนพวกนั้นจะไม่ได้ผลแล้ว มันยังไปกระตุกหนวดเพิ่มแรงกระหาย ให้ดาร์วินนูนเยสอยากยิงประตูพิสูจน์ตัวเองด้วย และทั้งหมดคือโดนเจ้าถิ่นล้อนิวแคโร นูนเยสขึ้นโขกนาทีบาปโคตรสะใจครับ